สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 6985 Tarot Studio นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะสำหรับ topic ที่จะทำขึ้นมา นั่นเป็น topic ที่มีชื่อว่า วันนี้เขามองเราแบบไหน ไอจะไปเช็คพลังงานของคุณนะ การอ่านไพ่เป็นการอ่านแบบพลังงานรวม ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่ง ขอบคุณเสมอที่คุณใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ถ้าคุณพร้อมแล้วเรามาเริ่มกับไพ่สำหรับนี้กันเลย ขอไพ่บอกทีนะว่าวันนี้เขามองคุณเป็นคนแบบไหน คุณทำให้ผู้คนลุ่มหลงโดยไม่รู้ตัวหรือเปล่า จะลุ่มหลงทางใดก็แล้วแต่นะ ไม่จำเป็นเฉพาะเรื่องรูปร่างหน้าตานะ ความสามารถก็ยังได้เลย การเข้าสังคมทำให้ผู้คนอยากติดตามอยากรู้จัก บางทีก็ทำให้ผู้คนรู้สึกหมั่นเคี้ยวก็มีนะคะเขามองว่าโดยตัวของเขาเองแล้วเนี่ย วันนี้เขามอง เหมือนคุณทำให้ใครๆอยากจะเป็นคุณอะ แสดงว่าความสามารถ นะคุณต้อง มีเยอะอะความสามารถ ความเป็นตัวของคุณอะนะคุณอาจจะมีความสามารถเยอะ แล้วก็การดูแลตัวเองคำพูดจาบุคลิก การเข้าสังคม ความรับผิดชอบอะหน้าที่การงานหรืออะไรอะที่คุณได้แสดงออกทางสังคมในองค์กรในที่ที่คุณอยู่อะ มันทำให้ ตัวเขาเอง มองว่าตัวคุณอะ ใครๆก็อยากจะติดตามอยากจะ ชื่นชม อยากจะมีบางพลังงานที่แบบอิจฉาเล็กๆนะอิจฉาแบบน่ารักนะคุณแบบเอ้ยเธอน่าอิจฉาเลยนะทำอย่างนี้แล้วดูดีแต่งตัวสวยวันนี้อุ้ยแต่งตัวน่ารักน่าอิจฉาเนี่ยอยากมีเสื้อผ้าแบบนี้จังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเป็นในด้านของ18บวกก็อาจจะมีใครจ้องแบบอยากที่จะ ชื่นชอบมากกว่าที่จะเป็นเพื่อนอะคิดเกินเลยนะคะคิดเกินเลยคุณอาจจะแต่งตัวสั้นเกินไปเว้าเกินไปหรือเปล่านะทำให้เขามองว่าดูแลตัวเองด้วยนะคะ แล้วก็วันนี้เขามองคุณ ไม่ได้ตกเป็นเหยื่อ ง่ายๆหรอก รู้ทันคน แต่ว่าไอเราตัวคุณเองอะห้ามคนอื่นให้คิดไปในทางไม่ดีไม่ได้ อาจจะมีคำพูดที่ลามปามพูดจาลามกให้กับคุณหรือเปล่านะคะ ในลักษณะที่คือคนยังไงมันก็คิดไปอย่างนั้นนะคะคุณก็ไม่ต้อง เอามาเป็นอารมณ์นะ มันเคี่ยวอ่ะ เห็นแล้วนึกไปต่างๆนานาให้มองซะว่าพวกนั้นกามราคะเยอะนะคะกิเลสเขาเป็นยังไงเขาจะแสดงออกแบบนั้นแหละนะ แล้วก็จะมีกิเลสที่แบบว่า อยากจะเป็นคุณจังเลยนะคะอิจฉานิดๆก็จะมีเหมือนกันนะ คนครบเครื่องคนที่ มีความสามารถนะมองคุณเป็นคนแบบนี้แล้วก็เป็นคนที่ล้างสมองยากเป็นคนค่อนข้างหัวแข็งด้วยนะคะภายนอกอาจจะดูเหมือน น่ารังแกง่ายน่าจะตกเป็นเหยื่อง่ายแต่ถ้าเกิดได้ดวลกันแล้วเนี่ย พี่ก็หนึ่งในยุทธภพอย่างเงี้ยเขารู้สึกว่าตัวคุณเอาตัวรอดได้นะคะ เขาบอกว่าคุณเอาตัวรอดได้เอาจริงๆอะ เราก็ดู หัวแข็งด้วยแหละนะคะ ไม่ใช่ใครจะมาล้างสมองได้ง่ายๆนะจ๊ะ ไหมเป็นคนเห็นไหมใจดี ยิ้มเก่งนะ นี่แหละ พวกที่แบบยิ้มเก่งเนี่ยบางทีนะ พวกที่หลงตัวเองก็จะเข้าใจว่าเฮ้ยเขาชอบฉันแน่เลยอ่ะเอ้ยนายเขาชอบเราแน่เลย เฮ้ยเองว่าเขาชอบข้าไหมวะ เนี่ย ผู้หญิงคนนี้ยิ้มให้ข้าไปแล้วนะคะ คิด แบบคิดไปฝ่ายเดียวเลยนะคะ คนเป็นคนที่ยิ้มก็ยิ้มอ่ะ ไม่ได้คิดอะไร มีนกฮูกด้วยนะ มีปัญญา นี่ ยิ้มคือการให้ทาน คุณอาจจะยิ้มว่ายิ้มคือการให้ทาน <laughs> มันก็ทำให้ผู้คนโลกนี้ ง่ายๆคือทำให้โลกนี้สดใสมากขึ้นนะคะ ใครหลงตัวเองเราก็ช่วยไม่ได้นะ แต่รู้ไหมว่าอย่าได้เข้ามาเห็นมีแบบนักรบด้วย <laughs> รอยยิ้มที่มีนักรบด้วยนะ โอเค เขารู้สึกว่า คุณเป็นคนที่ถ้าใครไม่รู้จักก็จะมองว่าเหมือนไปอ่อยเขาคนอื่นนะ คน friendly นะคะ แล้วถ้าเกิดไปเจอคนอย่างที่ไอ้บอก ถ้าเขาหลงตัวเองเขาก็คิดว่าคุณนะชอบเขาหรือเปล่า แค่นั้นแหละ แต่ถ้าเกิดว่าได้เคลียร์เนี่ย คุณก็ ไม่จริงไม่ใช่นะคะ ก็บอกตามตรงเหมือนกัน เห็น สวยสวยสดงดงามนะ ข้างนอกอ่ะ ดูเป็นนางสาวไทย แต่ข้างในนักรบนะจ๊ะ อย่างนี้เลยนะคะ เห็นไหม เขามองวันนี้ไม่รู้ว่าคุณทำอะไรอยู่นะ แต่วันนี้เขามองว่าคุณอะข้างนอกเป็นนางสาวไทย ข้างในหัวใจนักรบ พร้อมมากเลยวันนี้นะคะ เป็นคนที่ อยู่ท่ามกลาง ศัตรู อยู่ท่ามกลาง อยู่หน้าประจันหน้ากับเสือสิงห์จระเข้ก็ยังมีรอยยิ้มก็ยังมีพลังงานที่แบบ grow with the flow อะค่ะ ไม่ได้กลัวอะไรง่ายๆ ไหมใจดีสู้เสือนะ พลังงานแบบนั้นนะ หรือบางทีฉันไม่ได้เห็นเธอเป็นเสือ ฉันใจดีนะฉันเห็นเธอเป็นแมวย่านะคะ <laughs> เป็นคนซนคนหนึ่งเลยนะ วันนี้นะคะ ไม่ใช่ว่าฉันต้องเป็นคนที่กล้าหาญตลอดเวลา แต่คุณเป็นคนที่มีความมั่นใจนะ คุณเป็นคนที่มีความมั่นใจ คุณรู้หน้าที่ของตัวเอง ก็คุณจะทำแบบนี้ ตั้งเป้าหมายไว้แล้ว ตอนเช้าจนเย็น คุณก็ทำไปนะ สู้กับปัญหาทุกอย่าง เดินหน้านะคะ ไม่มีทางว่าถอยหลัง โอเค อาจจะมี ถอยหลังบ้างเพื่อตั้งหลัก บางทีแบบเหยียบโคลนแล้วมันลื่นก็ เอ้ย มันต้องขามันต้องได้จังหวะดิ อะไรเงี้ย มันต้องตั้งหลักใหม่ เหมือนนักวอลเลย์อะ มันต้องวางขาใหม่อะ เดี๋ยวไปต่ออะ ขามีกำลังแล้วไปต่อ วันนี้ไม่รู้แหละว่าคุณทำอะไร แต่เขามองว่าคุณประสบความสำเร็จแล้วนะ เฮ้ย กระโดดออกมาเลย The King เลยนะ The King ถือคทาเลย สุดยอดเลยนะ มาดผู้นำมาเลยนะ วันนี้ฉันก็นำทุกวันแหละ บอกไปเลย คุณบอกไปเลย ฉันนำตัวเองทุกวัน <laughs> อันพลังงานเหมือนมัสคูลินนะวันนี้ <laughs> แล้วก็ดูแบบมีเสน่ห์จังเลยนะ มีเสน่ห์ไม่ใช่ว่าแต่คนอื่นที่แบบอยากที่จะเข้าใกล้คุณนะ พลังงานของคุณมันทำให้พลังงานของเขาแบบพลุกพล่านอะคุณ แล้วก็คุณเป็นคนแฟร์นะ ในมุมมองของเขา แผนอะไรก็ทำได้บรรลุอะวันนี้ ไม่รู้แหละ <laughs> นั่นเห็นไหม โอ้เป็นพลังงานที่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างอะ <laughs> บอกเลย พระเจ้าอยู่ข้างลูกพระเจ้านะวันนี้นะคะ แม้แต่เขาเองก็คงจะหมั่นเคี้ยวคุณละมั้งวันนี้นะคะ เซ็กซี่เย้ายวนเนี่ย เซ็กซี่เย้ายวนน่ะ ใครๆก็แอบคิดไม่ได้อ่ะ ก็ไม่ได้อ่อยนะ เนี่ย ก็ไม่ได้อ่อย แต่เป็นคนยิ้ม เป็นคนร่าเริง เป็นคนสดใส คน ถ้าเป็นนักธุรกิจอะเนาะ บางทีอะเป็นพ่อค้าแม่ค้า เอาแค่แบบพ่อค้าแม่ค้าแล้วกัน ถ้าหน้าบึ้งเขาก็ไม่มีใครเข้าร้านนะ อ๋อ เป็นคนที่นำความโชคดี <laughs> ไปให้เขา เป็นคนที่เขาพลอยนะคะ พลอยได้รับความโชคดีนั้นด้วยจากคุณ วันนี้เขาได้รับอานิสงส์ความโชคดีนั้นจากคุณด้วย ไม่รู้ว่าคุณทำอะไร แต่เขารู้สึก เขาได้หน้าคุณ ภาษาบ้านๆเลย เขาได้หน้า รู้สึกประทับใจภูมิใจฉันเลยเนี่ย คุณรักฉันเนี่ย เพื่อนฉัน อย่างเงี้ยค่ะ เขากล้าพูดได้เลยอย่างเงี้ย รู้สึกปลื้มๆปริ่มๆกับตัวคุณยังไงไม่รู้นะ มาตั้งแต่หมูป่าแล้วนะคะ แก้ปัญหาได้แล้วแบบใบแบบยิ้มๆเลยนะ ดุมๆดุมๆยิ้มๆเลยเสร็จแน่เสร็จแน่อย่างเงี้ย เสร็จฉันแน่ฉันแก้ปัญหาเก่ง นักแก้ปัญหา มาไพ่ทาโร่นะ วันนี้เขามองคุณแบบไหน นางสาวไทยใจนักรบนะ ว้าว Justice เด่นไหม มา แฟร์ เป็นคนที่ ไม่ได้ โอ้แล้วคิงดาบออกมาด้วย จะแฟร์ไปไหนคุณ มีเหตุผลน่ะ ทำอะไร เหตุผลในทางสังคมเลย กฎสังคม โลก กฎของกติกามารยาททางสังคมว่าไง คืออย่างนั้นเลย ไม่มีผิดกติกาเลยวันนี้ ถูกต้องด้วย ยืนหยัดด้วยนะ ยืนหนึ่งเลยนะคะ ไม่เอาเปรียบใครแล้วก็ ถ้าใครล้ำเส้นเนี่ยมองว่าไม่กล้าแม้แต่จะคิดอะนะคะ โอ้ เอาจริงนะวันนี้ดุด้วยเด็ดขาดเฉียบ ชูดาบเนี่ย สามถ้วย เราเป็นพวกเดียวกันเธอฉันเพื่อนเธอนะอย่าลืมบอกด้วยแนะนำฉันบ้างสิเนี่ย แต่อยู่นั่นแหละนะแนะนำฉันบ้างฉันเพื่อนเธอ ฉันแฟนเธอนะ <laughs> The Lover ออกมาไม่ใช่แค่เพื่อนแล้วแหละนะ บอกไปสิว่าฉันเป็นเจ้าของเนี่ยบอกไปไม่งั้นเขาอาจจะไปยืนอยู่เทียบเคียงข้างก็ได้นะอยู่ดีก็ไปสวมควงแขนนะเป็นเจ้าของนะจริงๆก็เป็นเจ้าของอยู่แล้วแหละแต่ว่าอยากจะแสดงตัวตนไงแต่งงานแล้วเนี่ยบอกเขาไป ฉันเนี่ยสามีเธอแต่งงานละสามถ้วยแล้วฉันดุด้วยฉันดุด้วย <laughs> เขามองคุณเป็นแบบไหน เขามองว่าตัวคุณมีเสน่ห์ ถ้าใครไม่รู้ว่ามีแฟนเนี่ยใครๆก็อยากเข้าใกล้อยากจีบนะคุณไปทำให้คนอื่นใจละลาย เขาใจละลายเองไม่ใช่ว่าตัวคุณ friendly หรือเซ็กซี่หรือยั่วยวนคนอื่นนะ ใช่ไหม ทีเนี้ยไอตัวของเขาเองอะ มันมีไพ่หึงขึ้นมาอยู่นะ จริงๆแล้วคิงดาบเนี่ยเวลาที่เขาหึงเขาจะบึ้งมากกว่าปกติคิงดาบเขาจะบึ้งจะดุอยู่แล้วแหละนะแต่พอถ้าเกิดคนรักเขาทำอะไรแบบ เขาไม่ชอบที่จะแสดงตัวด้วยนะว่าเขาขี้หึงคนรักแต่ถ้าเกิดว่าคนรักเขาเนี่ย ทำให้เขารู้สึกเลือดขึ้นหน้านิดนึงนะไอ้ที่แบบบึ้งบึ้งเนี่ยมันจะแบบยิ่งแบบคูณสองเข้าไปอีกนะจะแบบ ถ้าเกิดว่า คุณยังไม่หยุดอีกนะเขาจะเข้ามาแสดงตัวตนเลยนะ แต่ว่าพองามนะไม่ใช่ฉุดกระชากลากถูนะจะแสดงตัวตนพองามแต่ว่าคนอื่นนะสิงเสือจระเข้ตัวอื่นนะเขาจะรู้เลยว่าคุณคือคนเนี้ยคือเจ้าของคุณอย่างเงี้ยค่ะ ถึงแบบผู้ใหญ่นะ คุณขี้เล่นเกินไปหรือเปล่าน่ะ โอ้ The Empress วุนเขามองคุณแบบไหนคุณคือคนของเขา ไว้หน้าเขาด้วยให้เกียรติเขานิดนึงคุณทำอะไรอยู่เนี่ย friendly เกินไปไหม โดยตัวคุณเองคุณก็เป็นคนแบบนี้นะอยู่บ้านฉันก็แบบนี้แต่ว่าออกมาแล้วมัน บังเอิญว่าคนอื่นเขาก็ชอบสไตล์ของฉันจริงๆอ่ะเขา ไม่รู้ว่าเดินไปแล้วคนอื่นเขาตกหลุมรักเองให้ทำไงแล้วคนนี้เขาก็มองว่าตัวคุณคือเป็น คนที่ตลาดต้องการจริงๆอ่ะเขามองคุณแบบเนี้ยวันเนี้ย ตลาดต้องการคนแบบคุณน่ะสูงมากน่ารักฉลาด friendly ไม่กลัวปัญหาเซ็กซี่เย้ายวนขี้เล่น ยิ้มเก่ง ลูกค้าชอบประทับใจแล้วก็ทำอะไรก็ไม่รู้อ่ะอานิสงส์ความโชคดีนั้นมันไหลมันล้นมาหาเขาเลย ได้หน้าไปด้วยน่ะ นะคะ เขาโชคดีที่มีคุณจัง คนคนนี้ถ้าพูดถึงในเรื่องของความรักนะ ถ้าเขาเป็นคนรักของคุณ ยิ่งแต่หวงเลย ยิ่งแต่จะหวงแหนเลยเนี่ยคือ The Empress ของฉัน ฉันจบที่เธอนะ เธอรู้ไหม เนี่ย ฉันไม่ไปไหนอะนี่เธอมันเซ็กซี่ขี้เล่นไม่เบาเลยนะ บางทีเธอก็แบบมีความเป็นความซนเหมือนเด็ก แต่คุณรู้ไหมว่าตัวของเขาเองนะ คุณไปมีอำนาจในจิตใจเขาอะไม่ใช่ว่าเขาเป็น The Emperor นะ ตัวคุณนอกจากเป็น The Empress แล้วยังเป็น The Emperor ไอมีความรู้สึกว่าถ้าเขาได้หึงคุณเนี่ย เขาก็กลัวเหมือนกัน ถ้าเขาไปทำอะไรที่แบบเหมือนคล้ายๆกับคุณเนี่ย <laughs> คุณจะดุยิ่งกว่านี้ คุณจะดุยิ่งกว่าคิงดาบอีกนะ <laughs> ก็จะประมาณนี้นะทุกคน ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณทุกการติดตาม ไม่ว่าจะเป็นในด้านของการกดไลค์กดแชร์ การที่คุณอุตส่าห์ดูโฆษณาให้จนจบ แล้วก็อุตส่าห์แบ่ง Super Thanks มาให้ แต่ต้องไม่เดือดร้อนตัวเองนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณให้มา ขอให้คุณได้รับกลับไปเป็นร้อยเท่าพันเท่า ขอให้คุณประสบความสำเร็จบนเส้นทางที่คุณปรารถนาไว้เช่นเคย แล้วขอให้คุณมีความอุดมสมบูรณ์พูนพร้อมทั้งด้านโภคทรัพย์และอริยทรัพย์ตลอดไปสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ